เย็ด โอ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับวันนี้ฝนตกฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนลม พัด ไปทำความสะอาดสวนพึ่งมาไปดูว่า อากาศมืดมืดฝนตกอย่างนี้ไปเลย เมนู Vivi จะไปทำซุป ซุปผักดูเพื่อน ใช่ไหมถ้าอากาศ <laughs> ฝนตก วันนี้ ที่บ้านเพื่อนๆมีอะไรทานซุปผักนะคะ การที่เคล็ดลับในการทำผัก Vivi มีแครอทมีผักกาดขาวมี ดูกระเทียม ป๊าดกระเทียมฝรั่งมาต้นใหญ่แต่กระเทียม เรากระเทียมต้นใหญ่ๆแล้วก็หั่นลงไปเลยค่ะในซุปนะคะเพื่อน วันนี้ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ Vivi ไปทำความสะอาดสวนบางต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะคะ ก็เลย อากาศเข้ากับบรรยากาศเพราะว่าเดี๋ยวจะ ถ้าร้อนๆถึงทำแต่ บรรยากาศถ้าเป็นฝนตกครึ้มๆอย่างนี้นะคะ หอม <laughs> วิไปตัด บางทีมันเยอะตัดทิ้งสะระแหน่ ยังไม่มีเวลายำลาบ วันนี้เสนอเมนูไปเลย เข้ากับบรรยากาศเรามีผักอะไรเรามีแครอทเรามี ผักกาดขาว ต้นนี่ค่ะต้นกระเทียมฝรั่งต้นใหญ่ๆแต่ถ้าเขาทำซุปนี้จะอร่อยมากใช่ไหมคะ เพื่อนๆเนาะ ก็มีหอม หอมหอมหอมชนิดแล้ว ก่อนเคล็ดลับในการทำซุปรู้อยู่ว่าทุกคนทำซุปนะคะก็จะมี บางคนก็จะใส่คนอใช่ไหมแต่ Vivi จะเป็นน้ำซุปธรรมชาติเหมือนกับเราทำก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องมีกระดูกหมู วีต้มดูสิเนื้อ ต้ม ทำให้น้ำซุปนัวมากค่ะ ต้มกระดูกหมูไป 2-3 ชิ้นเอาลงไปในหม้อนะคะเหมือนกับเราทำก๋วยเตี๋ยวตุ๋นใช่ไหม อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่ รสชาติ หวานกลมกล่อม นะคะ ดูวิวีตุ๋นเป็นประมาณ1 ชั่วโมงจน ลักษณะในการตุ๋นเห็นไหม คะเพื่อนถ้ากระดูกยื่นออกไปแปลว่าน้ำซุป ผักหรือก๋วยเตี๋ยวของคุณจะหวานนะคะวิก็จะใส่ผักกาดขาว ใส่นี่แหละค่ะแครอททำให้หวานผักกาดขาวก็หวานอุ้ย น้ำลายใหญ่ย่อยหยาดเยิ้ม จะปรุงด้วยซุปวันนี้ทานซุปนะคะ เรามีผักถ้าเพื่อนๆมีผักอะไรที่บ้านใส่ลงไปนะคะ แต่ตุ๋นกระดูกหมูก่อน แล้วก็ Vivi ก็จะทำซุปกระดูกหมู นะคะ วิธีง่ายๆก็คือ วิจะใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ จำได้ไหมคะแล้วก็พริกไทยดำ พริกไทยดำ พริกไทยดำ ใส่ลงไปเลยใครชอบพริกไทยดำนะคะใส่ลงไปเลยในซุปมันจะหอม ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ใส่เกลือครึ่ง ช้อนชาน้ำตาล1ช้อน ชาให้รสมันกลมกล่อมนะคะจะไม่ง่ายเพราะว่าบ้าน Vivi ไม่ทานผงชูรสค่ะ ทำซุปยิ่งหน้าหนาวนะคะฝรั่งค่ะ เราก็จะต้มกระดูกหมูให้น้ำซุปมึงดู ยิ่งมาเดี๋ยวจะเอาเส้น หมี่ลงไปให้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก็จะตุ๋นกระดูกดูสิเนื้อหมู กระดูก3กระดูกตุ๋นกระดูกหมูก่อน เนื้อเราก็ทานได้ถ้าใครอยากทานเนื้อนะคะก็เป็นโปรตีนนะคะทานตรงที่ไม่มีมัน ซุปกระดูกหมู ต้ม จืดซุปผักมีผักอะไรมีเห็ดใส่ลงไปนะล่ะ เราก็ได้โปรตีนจากผักนะคะผักกาดขาวทำให้หวานแล้วก็แครอท ไหนมีแครอทมีผักอะไรเอาลงไปเลยนะคะแครอท ผักที่เรา ทานไม่หมดเราก็ลงไปได้นะล่ะ โปรตีนล้วนๆอุ้ย อุ้ยมีไข่ด้วยมีไข่ด้วยในน้ำซุป นะคะเดือดแล้วบึ้ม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  ไป วิจะทำซุป ก็เหมือนเราทานก๋วยเตี๋ยวเราเอา 2 in 1 แล้วน้ำซุปวิจะไปใส่เส้นลงไปก็เป็น หรือว่าใครอยากทานแต่ซุปผักก็ได้ ใครอยากทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ มีอยู่นะคะเส้นหมี่มีบ้าน Vivi มีครบสูตร ตุ๋นจนปื้ย ตุ๋นจนน่าทานมากซุปผัก Vivi นะคะไปเลยเพื่อนไปทานกันเดี๋ยวชอบทานนะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ทานใส่พริกป่น วิก็มีหอมด้วย เอา นี่มีหอมเทลงไปโลดหรือว่าจะเติมตอนสุดท้ายก็ได้ หอมเยอะ น่าทานเวลาฟดบึมบึมอยู่นะวื้อ ใส่หอมหอมหอมมีเยอะเต็มสวนค่ะ วิปลูกใส่กระถางทานไม่หมดแล้วค่ะ Vivi ก็ทำ ซุปไปค่ะไป ใครอยากได้สัก 2 in 1 เดี๋ยวไปลวกเส้นใส่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวได้ใช่ไหมแต่ถ้าใครไม่ชอบทานเส้นก็ ทานซุปผักนี่แหละค่ะ ใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยมีผักอะไรใส่ลงไปเป็นซุปซุป นะคะ Vivi ไม่ใส่คนอร์วินี่ไงตุ๋นกระดูกหมูน้ำซุปหวานมากเลย โอ้ย เดี๋ยวจะไปแทะกระดูกก่อนว่าสัน <laughs> ไปค่ะจวดจวดไปกับ Vivi อุ้ยหิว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  สด ร้อนร้อนใส่พริกไทยอุ้ยสุดยอด นะคะ มีผักอะไรใส่ลงไปให้หมดเลย ซุปผัก น้ำซุปก็เป็น น้ำซุปเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ แล้วก็ลวกเส้นแล้วก็เอาน้ำซุปเติมลงไปแล้วก็เติมพริกมะนาว มันคือฟดแห้งแถวบ้านปิดก็เด้อบ้านปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เอา บึ้มบึ้มแล้ว ไปละไปละไปละ ซุปของ Vivi น่าทานไหม ซุปผัก บ๊ายบายเพื่อนมาเด้อ มาเด้อใครอยากได้สักถ้วยทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ love love ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะ คิดดีทำดีคนดี บายบาย บึมบึมแล้ว หิวแล้ว